สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิก YouTube ของผมทุกท่านนะฮะ วันนี้ผมก็ จะมาทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องของการตั้งค่าหน้าจอนะครับ การ calibrate หน้าจอให้ได้สัดส่วนที่ถูกต้องนะฮะ แก้ปัญหาลายปักที่ผิดเพี้ยนนะครับ อย่างเช่น เวลาเราเปิดลายเข้ามาเนี่ย เราจะเห็นว่าลายปักมันจะเป็นแบบเส้นแตกๆแบบนี้นะครับ นะฮะ แล้วก็เปิดมาแล้วเนี่ยลายปักเราเป็นรูปวงรีนะครับ มันไม่ได้สัดส่วนนะครับ วิธีการแก้ปัญหาคือว่าเราต้อง ตั้งค่าหน้าจอให้ได้สัดส่วนที่ถูกต้องก่อนนะครับ เราต้องตั้งค่าให้ grid ตรงนี้นะฮะ เรากด Shift G นะฮะ มันจะขึ้น grid นะครับ ต้องตั้งค่าให้ grid เนี่ยเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ ถึงจะได้ ภาพงานที่ได้สัดส่วนถูกต้องนะครับ ดีการแก้ไขก็เข้าไปตรงนี้นะฮะ เข้าไปที่ Special นะครับ แล้วก็ Hardware Setup นะครับ เวลาเราเข้ามาที่ Hardware Setup เนี่ย ที่ Display Monitor ตรงนี้ฮะ แล้วก็เลือกไปที่ Values ตรงนี้นะครับ เราจะเห็นช่องตรงนี้นะครับ เขาบอกว่า ถ้าเกิดว่าเราจะ calibrate หน้าจอตรงนี้ วิธีการทำก็คือใช้ไม้บรรทัดนะครับ มาวัด เนี่ย dimension ตรงนี้นะฮะ ด้านกว้างแล้วก็ด้านแนวตั้งตรงนี้ ได้เท่าไหร่ก็เอาตัวเลขนั้นนะมาใส่ใน dialog box ตรงนี้นะครับ อย่างเช่นผมวัดได้ ตรงนี้แนวนี้ผมได้ประมาณ 93.35 ผมก็ใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็ <coughs> แนวตั้งผมได้ ประมาณ 58.26 5 มิล 58 มิลนะฮะ .26 นะฮะ แล้วก็ใส่เข้าไป คือวัดได้เท่าไหร่ก็ใส่เข้าไปในนี้เลยนะครับ แล้วกดโอเคนะฮะ แล้วก็กด close ปิดไป นะฮะ เห็นไหมฮะ พอเวลาเราใส่ค่าที่ถูกต้องไปแล้วเนี่ย เวลาเปิดออกมาเนี่ย ลายปักมันก็จะเป็นรูปวงกลมที่ ถูกต้องตามสัดส่วนนะครับ แล้วก็ กริดตรงนี้ก็จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ ลายปักที่เป็นเส้นๆแตกๆตรงนี้ก็หายไปนะครับ นะอันนี้คือวิธีการแก้ไข การตั้งค่าหน้าจอหรือการ calibrate หน้าจอนั่นเองนะครับ สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ไว้มีโอกาสผมจะมาทำคลิป ให้ทุกท่านได้รับชมแบบนี้อีกนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีและขอบคุณครับ